หมองูมาแล้วจะหมองูเป็นยังไงเออมันต้องอย่างนี้เลยควับเขาให้โอ้ย เออขยับเข้ามาใกล้ๆขยับเข้ามาใกล้ๆเออไม่ต้องกลัวงูตัวนี้อยู่กับเจ๊มาหลายปีเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกบ้านเจ๊อู้ยบักปอนก็จับให้ตลอดไม่รู้มันเอาไปปล่อยหลังบ้านเจ๊หรือเปล่าโอ้โห มาทีไรเจ๊ให้ตังค่าจับทุกทีและไอตัวนี้มันก็มาตลอดเลย บักปอนมีพิรุษนะ โอ้ยหมองูของเจ๊เอาจับยังไงลูกจับยังไงเออใส่ขวดไปไอ้ขวดเดิมของมันเลยนี่อ่าคุ้นๆนะเจ๊ว่างูมันคุ้นๆเนี่ยไอ้ขวดนี่ก็คุ้นๆบักปอนก็คุ้นๆมันเดิมทุกอย่างเลยภาพเดิมๆนี่เห็นกันมาหลายปีกับงูตัวเดิมๆเนี่ยนะ ตัวใหญ่ขึ้นหน่อยแหละแต่ก็ลายมันเดิม โอ้ยเจ้างูกับบักปอนเดินมาพร้อมกันเนี่ยเจ๊ตีบักปอนก่อนนะองค์มิจฉาชีพสุดๆเลี้ยงงูหรือเปล่าเนี่ย ปล่อยหลังบ้านเจ๊ก็บอกมาเถอะ